ก่อนใช้ถุงยางอนามัย ให้เช็คเวลาวันหมดอายุก่อนใช้เสมอ การฉีกถุงยางอนามัย ต้องดันถุงยางอนามัยไปทางด้านใดด้านหนึ่ง แล้วค่อยฉีก ห้ามใช้ของมีคมหรือปาดในการฉีก เพราะอาจจะทำให้ถุงยางเสียหาย ก่อนสวมถุงยาง สังเกตว่าถุงยางหันถูกด้านหรือไม่ โดยใช้นิ้วชี้ดันไปยังทางที่ถูกต้อง ก่อนสวมถุงยางให้ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้ง จับตรงกระเปาะปลายถุงยาง แล้วค่อยสวมถุงยาง ก่อนถอดถุงยางให้นำกระดาษทิชชูห่อแล้วรูดถุงยางออกทิ้งถังขยะให้เรียบร้อย